สบายดีจ้าป้าลุง มื้อนี้แม่น้อยเราขายตูดไก่อีกคือเก่า แม่นาเดียกับผ่าไม้ ขายตูดไก่ขายดีดีพี่น้องมาอุดหนุนซอยแม่น้อยเด้อจ้าป้าลุง ส่วนนัดเรากับพริกอยู่พุ่นแหละ แม่นาเดียกะแม่นาเดีย
อ้นน้อยสั่งซาวไม้พี่น้อง สบายดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน
ซาวไม้เนาะ
น้องนัท
สบายดี
แม่นาเดีย
แม่นาเดีย
ผ่าไม้ให้เนาะแม่น้อย
<laughs> เรามาซอยพี่น้องเอ้ย
แล้วเฮาก็สิเลือกเครื่องให้แล้วเนาะแม่น้อยเนาะ ส่วนนี้ก็เป็นก้นไก่ของเฮาเลยจ้า เฮาสิเสียบเพิ่มอีกมันหาก็ได้15ไม้
ก้นกับตูด <laughs> อันเดียวกันนะ
ก้นกับตูด พริกข่อยมันแหมแหมไปพี่น้อง เริ่มแหมขึ้นแล้ว กลับไปส่งไข่มุกกระดอก10ไม้ไข่มุกมาซื้อน้ำ ตีนมันเบิดตอนแรกแม่น้อยเราสิอาบน้ำไปตลาด
โอ้บาง เนาะ บางคนคนเห็น
แม่น้อยกับนาเดียกะ เราไม่
นาเดียแม่นาเดียว่านาเดีย
โอ้เม่นเม่น สบายดีพี่น้องไม่อันเสียบตูดไก่เฮามันหักเฮามดเด้อพี่น้องเด้อมันมดกระทันหันเฮาเลยเอาไม้หิม มาเหลาเอา
แม่บอกเอาถาดใช่บ่นี่แม่
ได้ทานอยู่ในหลุมเดี๋ยวใส่เคลียร์ทานออก
เราเนาะแม่น้อยเนาะ
บ่อันบ่ใส่ก็ได้เคลียร์ออกรถ
เบิ่งอย่าไป
อันนี้ก็เป็นตัวที่เหลือเราก็สิเสียบเพิ่มอีก
บังเอ้ยนัดกะย่างอะไรอยู่
แม่เมียนอยู่ใส่ถาดแม่
ห่อซาวไม้
โอ้น้องนัดกะเสียบไก่ย่างไก่กับน้องทองโอ้ยเอาขึ้นเอาขึ้น เอาอันน่ะใส่บัดนี้ฮะเออเอาตะแกรงใส่เลยเออ จัดการเลยเออถ่านนั่นแหละเออ อันครบแล้วลูก น้องนัดเด็ดซอยแม่พี่น้องกับน้องทอง เด็กๆอัน น้องไข่มุกนางน้อยก็มาซื้อ10ไม้บัดนี้ อันนั้นอ้นน้อยของเบาเต้เพิ่นสั่ง20ไม้
มี15ไม้อยู่
ยังไปแล้ว
อ่ะครบแล้ว น้องนัดยืนย่างอยู่คือบ่นุ่งขายาวลูกแดดแท้ๆขายดีพี่น้องเอ้ย
เข้าไปสบายดีเลย
ตูดไก่ตีนไก่ในแม่น้อยสิซื้อมามันเสียบง่ายขายอยู่นี่ฮะ เอ็นบ่ไหวเอ็นน่ะมันเสียบยาก
มันยาก
เนาะมันหยาบเนาะไอติมสบายดีลุงป้าอะไรล่ะ
สบายดีจ้าป้าลูก
ไอติมก็มาซื้อซอยมัดมือไอติมกับพี่น้องเอ้ย
แล้วก็มาอยากนุ่มเนาะ
ขอเพิ่นเรียน
เออก็มันอยากนมเนาะเนาะ อยากว่าไอติม โดยล่ะวะเออเพิ่นกินนมไวตามิลพุ่น น้องทองก็พากันเฮ็ดเวียกซอยกัน แม่นาเดียเรามาเล้าไม้ซอยไม้บ่พอพี่น้อง <laughs> ไม้บ่พอเนาะ
สบายดี
เออ
ไม่พอ
อานาเด้อเดี๋ยวเขาสิเลือกเสื้อผ้าให้เจ้า เอาอยู่บ่เสื้อผ้า
เอา
เอาล่ะเอา อันหยังวานนี่อันน่ะแซ่บบ่ ปลาแดกฮะ ไปเฮ็ดได้กินเมื่อวานเนี่ย
แซ่บบ่ โอ้ โอ้ย
ทอดบ่เออเราเอาไปทอดกิน
ได้แล้วบ่ ไม่น่ะ
ทอดกินกับผักบ่อ๋อเราเอาไปทอดกินกับผักพี่น้อง ห้านเซเว่นน้อยก็ยังคือเก่าเฮากะเครื่องกะบางไปหลายเติบ <laughs> ยังบ่ได้ซื้อเขา เฮาซื้อมาอย่างละ มันยังคือไข่กะซื้อมากะแตะเดียวพี่น้องเอ้ยมีกะหนึ่งแก๊สขนมกะอันหยังอย่างละถุงอย่างละแพ็คอย่างละถุงอย่างละถุงนะซื้อมาบ่ได้ซื้อหลาย เรื่องกันนี่นะ
เช้าเลยได้หกได้นี่ได้สองไม้
ฮะ
เหลือสองไม้
เออ เด้อเฮาขายให้อันขายวานนี่กับหลายเติบอยู่ได้เนาะวานนี่เนาะ
เช้าอ้นกับเช้า เช้านี่กับเช้าพอดีเป็น40พอแป้งกับ10เมื่อวานนี่กับ10
เออแม่นละวานนี่เราก็
แล้วก็ไอติมสุด
บ่เอาวานนี่เราเอาตีนไก่บ่แม่นบ่
ตีนเป็ดตีนไก่
แล้วก็โซโอนแล้วก็
เรามาซื้อสองเถื่อได้
บ่เออ
ตัว 5,000นะพะเด
เออ
ก้นสองเนี่ย
เออ น้องนัดเฮ็ดของขายให้แม่วันผักโรงเรียนกับน้องทอง อย่าพันโต๊ะได้ไอติมเอ้ย
ประมาณนั้น
เออมันสิถึกโต๊ะลูก
โต๊ะเห็ดอยู่รวมพู
แม่น้องเดียนำมาเล่นมานั่งเล่นนำพอได้
ก็เต็มบางสุด
อันนี้ก็กำไรกับบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย กำไรอยู่50 บาทนั่นแหละ ประมาณนี้แหละ กำไรก็ยามันพอจะได้กินได้ย่ำได้ยานะเอาค่ะ มาพริกให้ทันลูกค้าได้เถอะ น้องนัดน้องทอง พริกให้ทันลูกค้าได้พวกเจ้าได้
ตัวในเรือเนี่ยก็เอาออกมา
น้องทองเห็ดคือเวียดเลยพี่น้องมันแดด เขาบ่ได้เอาเขาไปย่างอยู่ในเนาะน้องนัดกับน้องทอง เปลี่ยนกัน ย่าง
ไป
ไผลูกมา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 ไหนแน่ ไผลูกว่าบางใดนี่กะ ลูกแท้ลูกว่าเออ โอ้ปลาสุกแล้วพี่น้องเอ้ย เรื่องไอ้ห้อยห้อยอยู่นี่ มาซื้อซอยเนี่ยเด้อจ้าพี่น้องสุขูสุคน
พอดี
ย่าง ตูดไก่
พอดีเรือสองใหม่เนาะแม่น้อย
เดี๋ยวไปซื้อเอามาเห็ดอีกเนี่ย อันบ่อันนี้ฮะของอันสาวอ้นน้อยสั่งสาวใหม่เด้อพี่น้องเด้อเขาเบาเต้เพิ่นสั่งสาวใหม่ สุกเรียบร้อยเลยใช้น้องท้องไปส่งเพิ่นบัด
ตอนแรงมาบัดนี้พี่น้องเอ้ยแม่น้อยเพิ่นกา ซื้อลูกชิ้นมาขายต่อ
ลูกค้า
<laughs> ซาวแปง
สั่งแล้วพี่น้อง
เอ้ยไพกับน้องหมุกพี่น้องเอ้ยสั่งลูกชิ้น
อันนั้น
นำ
อันก็น้องลูกก็นั่งกินอยู่นะ
น้องดุงกำลังกินอยู่ข้างๆพี่น้องเอ้ย
น้องลุงแซ่บบ่น้องลุง
ทองแซ่บบ่
แซ่บ
กิน สุดโกโกวาพี่น้องเอ้ย แค่ละบ่
สามไม้คนเดียวได้เพิ่นเนาะ
<laughs>
มักคักลูกชิ้นนี่เนาะ ฮอทดอกได้ซั่น
ฮอทดอก
ลุง
ถ้าเฮามักจะฮอทดอกสีส้ม
เออสีส้มบ่
แดงบ่มัก
เออ ป้าสิซื้อสีส้มมาขายเด้อ อันซื้อหลอดน้อยๆ หน่อยเนาะมาเสียบ น้องนัทเนาะ
โดย
เอานั่นบ่ เอาหลอดน้อยๆ น้อยๆ บ่ ทำท่อหนึ่งเอาบ่ลูก
บ่ ตัวน่ะ ก็ได้ ตัวยาวๆ น่ะก็ได้
ตัวยาว ตัวยาวๆ สี่อัน 5,000
บ่
แม่ถามเขาแล้ว เขาขายนะ ตัวสีแดงอะลูก แม่ถามเรียบร้อยแล้ว แม่ก็ว่าแค่นั้นแหละ
ทางนี้ก็กำลังเฮ็ดอยู่พี่น้อง น้องลุงก็เอาเพิ่มสองไม้พี่น้องเอ้ย อันนี้สิปิ้งกิน พอดีเหลือสองไม้ สิปิ้งกินซะ ถ้าลูกชิ้นสุกก่อนแล้วจึงสิปิ้ง เพราะว่าอันนี้มันมันแฮงพี่น้อง ไปส่งแล้วน้องทองก็เป็นคนส่งอันฮอทดอก <laughs> ลูกชิ้น แล้วไปส่งเลย เอื้อยไพเพิ่นสั่ง ซื้อซอย มาซื้อขนมดุพี่น้องเอ้ย โห เขาตีแบกกันอยู่พู้น ขนมตัวนี้ขายดีได้พี่น้องเอ้ย ซื้อมาเมื่อวานนี่ สิเบิดแหละ เหลือหน่อยหนึ่ง ถุงละพัน แซ่บแซ่บ ทางร้านสิกิน เป็นขนม คือขนมไข่ ขนมปังอยู่พี่น้องเอ้ย นี่เด้พี่น้อง แซ่บ ตัวนี้น้องลุงมาซื้อกินห้าหกเทื่อพู้น เดี๋ยวหน่อยหนึ่ง มื้ออื่นแม่น้อยสิไปซื้อมาใหม่ เครื่องเฮากะบางพี่น้องเอ้ย ตู้เย็น น้องลุงกะนั่งถ่าแล้วพี่น้องเอ้ย น้องทองเพิ่นก็มาแต่ไปเลาะส่งเลยพี่น้องเอ้ย
สบายดีจ้าป้าลุง
เขาสั่งนำบ่ เอื้อยไพบ่สั่ง
สั่งลูกชิ้นห้าไม้
ลูกชิ้นห้าไม้
โดย
น้ำกอกน้ำก้อนพร้อมบ่
โดย น้ำก้อนสองถุง
บางเพนี่ก็จะโอนเพิ่นก็ซื้อซอย 20 ไม้ ปิ้งก้น แม่น
น้องทองไปส่งเขาบ่ โดย โอเคนี่ เดี๋ยวอันมื้ออื่นนั่นมีฮอทดอก มีลูกชิ้นไม้ละพัน ฮอทดอกก็ไม้ละอันสี่อัน 5,000 ฮอทดอกนะ เพราะว่าฮอทดอกถ้าเขาสิขายแนวใดอยู่ เขาเบิ่งว่าลงเท่าใดเท่าใดก่อน หากเขาเจ้าขายอยู่อันหาสี่ไม้ 5,000
เฮาต้องไปเลือกซื้อดีๆ เพราะว่าอยู่ ซื้อไปแล้วมันสิส้ม แต่บางเทื่อมันเมี้ยนโดน อยู่โรงเรียนคือกันบ่ได้ขายเลย มันส้ม
ซื้อศพเดียว เขาบ่ได้ซื้อหลาย ลูกชิ้นก็ซื้อศพหนึ่งเนาะ มื้ออื่นนี่วันจันทร์ ย่านเด็กๆ เขาวัน เรียนหนังสือหั้นนะ
เฮียนได้มื้ออื่นนะ
มื้ออื่นเขา
ไปโรงเรียน
เนาะ ค่ำเขามากะ ค่ำเขาจังขาย เขาก็แช่ไว้ก่อน
แม่น
เขายังบ่ได้เสียบ มันง่ายอยู่ เขาเสียบคราวเดียวมันก็ได้หั้นนะ
แม่น เสียบลูกชิ้นหั้นน่ะ
บัดเขาเลิกโรงเรียนกับเขาก็ไปเจ้าขายให้ เรียนซื้อมาหลาย หรือว่าเขาถ้าขายวันเสาร์อาทิตย์ บ่ก็ได้เนาะ ขายวันธรรมดาก็ลองเบิ่งเนาะ
แก่น
น้องลุง แซ่บบ่ลุง พริกในรถต้องลูกชิ้นนะ
ตูดเป็ดแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยมันดี
ไก่
ได้เพิ่น จะได้
เรือสองไม้นี่บ่ลูก
น้ำมันเหี่ยลงโดย
ย่างโลดเดี๋ยวเขาก็เอาดอก
น้ำมันอ้าว
โอ้ยเกือบ
น้ำมันเหี่ยลงแล้วก็ ไฟลุกวาบๆขึ้นเลยนี่ค่ะ ทำไมเนาะ
น้ำมันมันขึ้นเดี๋ยวมันก็ขึ้นเนาะน้องนัท
ฮ้อนๆได้ฝนก็บ่ตกจักเทื่อพู ฮ้อนขนาด
ลาไปก่อนเลยจ้าฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งฝากช่องแม่น้อยแฟมิลี่เอ้ยนัท Tks ที่ความโฆษณาเลยจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย